ร้านเฮา
โอ้โหแซ่บช็อก มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับ
ตำส้วมครับ
ตำสวน
แบบยัง
ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านโคทีนะครับ มา
อืม
อ้าวบ่แม่นสารเฮาตัว
แซ่บแซ่บ ร้านเมียแดงนะไอ้เขาเคยกินตะกี้นะร้านเมียแดง
เออ แม่นรันแม่แดงคนเดิม
แต่ว่าเรามาผิดกับผัวอยู่ดูเด้ไอ้ร้านเมียแดงนะร้านเราเตือนบักเต๋า
อืม
ตะกี้มันมักอ้ายอะ
แม่นไม่ไปตีกลองอยู่ตะเกีย
อืม แต่ว่าอัน
นะนะข้าวเตาเจอ
ก็เตา
อืมอันนี้เตาบ้านโคกบ่
อันนี้เตาหัวหยองอืม
โอ้โอ้โอ้
แต่ว่ามันหน้าตาบ่ค่อยรอซ้ำข่อยดอก
อืมอืม
มันมักอ้ายเขาเลยว่าบ่ต้องมักอ้ายดอกอ้ายเฒ่าแล้วเขาว่าจั่งซี้บ่มักอ้ายซะไอ้
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นัทซะ
แหมชีวิต
พระเอกคือพากันใจก่อนวะ
เอา
อันนี้คือหยุมมืออย่างเดียววะ
นี่แหละมันแซ่บ
มา
คันมันมีกับปุ่นข่อยก็ต่อยมือคือกัน อืม
ได้ใจไปอยู่
จับเลยอะ
หันกล้องมาอย่างให้เหนืออยู่
บ่ยัง
อืมพี่น้อง
กินกันได้เต็มที่
อยากเห็นโซ้ย พักแบบเลิศพักบุงบานๆตำบักหุ่งแบบบานๆแต่โคตรอร่อยอะ
อ๋อ
อืม
โอ้ยเสียงยำแบบสุดยอดแซ่บบ่แซ่บก็ฟังแต่เสียงยำเอา
จับไม่เห็นพี่น้อง
อุ้ยอ้าย
ร้านเนี่ยอยู่ข้างบ้านคุที่รถไหล
น่า
เราไม่ได้หิวข้าวใช่ไหมเนี่ย
อืมอยู่ร้านแถวอั่นวัดขามเรียงรถ
ไก่แล้วไปตัง
ข้าว
ใส่เบิ้งขออ่านคอมเมนต์เนี่ย
ฮะ
ว่าศิวดลหน้าหยือมากเอา
ว้าจะไม่ได้แต่งใหม่ซะเดียวเหนื่อยมาก
วัด
มาครับ
ไปถูกคนเลยเนี่ย
ฮะ
อ๋อนัดไปถูกคนเลย
ว่าไงป๋า
อืม
โอ้มันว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 ันที่วัดไปอยู่วงสองนะ
อ่า
นัดก็ธรรมดา พอพอรู้ว่าวัดดึงนัดไป
ยังไง
ว่าไงป๋า
ร้องห่มร้องไห้กัน
ดีใจเหรอ
ดีใจได้อยู่วงสอง
เดี๋ยวก่อนท่านมา
เอออ้าวเนี่ยวัด
หืม
ก็ไอ้ปามี่กินได้อิ่มนะเพราะวัดมาอยู่วงสองนะต้องทำมาหากินกันเองแล้วต่อไปไม่ให้เลี้ยงแล้วนะ
แทบจอก ไม่น่าเชื่อว่าป๋าจะพูดคำนี้ออกมา
ไม่จริงๆเพราะวัดไปไหนก็โอ้โหกินหนีหนีมัน
กินน้ำกันครับ ก่อนที่เราจะ
ลำไย รู้สึกว่าเขาใช้ช้อนกันหมดแล้วมีเองใช้มือคนเดียวเลยนะ
เออ นี่ซ่อนอ่ะ
แซ่บเนาะถ้ามีกับปุ่นนี่ก็สิแบบ
เนาะ
โคเลงโคเลงโคเลงใจลงรวด
โคเลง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 
เออเตือนนานแล้วก่อน
เนื้อแล้วไหลแล้วบัดเนี่ย
พาญี่ปุ่นยำแต่เขา
อืม หืมแซ่บกูมาก
ไม่ที่ไม่ได้กินก็อ่ะที่ไม่ได้กินเพราะอะไรวะเพราะไอ้วัดเอาขนมหวานมากินซะอิ่ม
อร่อยเวอร์
นะ
ขนมนั่นก็อร่อยวัด
อืมเจ้ากระดำ
แต่จำไว้เลยนะวัด
เจ้ากระดำอยู่กับพ่อบอลครับ
คะ จำไว้เลยนะ ถ้าของปลามีต้องระวังหน่อย
ทำไมปลา
เพราะว่ากว่าจะถึงมือผมอะสองคืนมาแล้ว
บูดตีปะเนี่ย
เราคือ
ศูนย์หายยังวะ
เราคือคือ
อื้อหือ
บ่เคยกิน
น้องจะให้ ผู้ใดตำน้ำเจ้านาย
บ่เคยกินตำบักหุ่ง
ครับขอติดสูตรนะ
เสียบจนน้ำเฮีย
ตาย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 ตังเลยสิดาแล้วสิแล้วสิดาจังหนาไหม
ยำค้าอีปูไหม
พอยาวมาเลยเหรอ
แทบช็อกวัดศิวดลร้องไห้ทำไม
เออ ให้อีหละให้บักลาจับให้แน่นอน
เออเออเออ
อ๋อจับ
ฮะ
แล้ว
อะไรล่ะลูก
เออเอา
อะไรล่ะลูกข้าผืนมาใช่ไหม
โอ้ โอ้ยเฮ็ดบาป
ครับลูกบอมา
เออ เออ
เบิ้งเลยจุมันลูกขายจุมือหนูคนนี้สู
เออ
ตัวไหนล่ะลูกแม่ขี้มูกไหลได้ไหม
อืม
วัดวัดมันกำกำปั้นแล้วมันงอนิ้วสองนิ้วสองสาม
เออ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  สองสามนะมี
สองสามศูนย์
ศูนย์ สาม
ศูนย์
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 สาม
สองสาม
ศูนย์สามสิว่า
ว่ามีดีด้วย นี่ศูนย์
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
สองสาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สามสามศูนย์สาม
โวยวัด ผมไปนี่นะเนี่ย ไป
หกสามศูนย์นี่งามทะเบียนรถข่อยเลยนะอ้าย
ศาลเจ้าแม่เนี่ย ศูนย์สามเลย จริง ๆ วัด
สองสามแล้วนี่
อืม
สองสามสองศูนย์
ได้เปอร์เซ็นต์บ่นี่คือขายเก่งๆแท้
บักลาตัวได้ลูก
ยังบอกว่าสองสาม
บ่ล่ะจะได้รูปบักละ
สองสามนี่ไม่พออยู่สองไกลละ
หาเด็กกัน ตัวได้ลูกข้ามเพียง
หึเอาครับ
โอ้ย
โอ้ยบอลบอกปอบมึง
เฮ้ย เฮ้ย มันทิมทุกตัวตัวนี้นะเนี่ยเก้าสามห้าสี่หกสี่
ตั้งเจ็บตั้งแสบบ่ตั้ง
เอามือมือต่อยเบิง
ตั้งแสบเนี่ย
ของมือใดของอันใดเอาอันนั้น
อืมของส่วน
โอ้ยโอ้ย
ล่าสุดของส่วน
อือหือ
โอ้ยเอาไหม
ห้าหกวัดห้าหก
หาหกออกมาหัน
เอา
ตัวได้ลูกโอ้ย
มึงเคยเห็นมันออกอีกบ่
จะได้ลูกจะได้ลูกจะได้ลูกี
บอกพ่อด บอกพ่อ
มีตัวบ่เอาเบิ่งเบิ่ง
ตาเพิ่นมาใสแป๊วแท้
อืม
กำเดียวศูนย์สามสิเอา
เออ แม่นอยู่ดอก
แปดศูนย์สามเนี่ยแหละเอาแม่นบ่ลูก เอาถอดขึ้นมาสี่สองบ่
ศูนย์สามสามศูนย์บ่
เอาตั้งสี่สองเอาตั้งศูนย์สามนั่นล่ะ
นี่แปดสี่สอง สี่ สองเอาแปดสี่สองเอาเอาเอา
เอาสรุป
เอาทั้งของลูกของพอเอากับแปดศูนย์สามจบ
จบ
ของลูกของพ่อ
เดี๋ยวได้แม่ค่ะเงินขอยอยู่ในนี่
จ้า
สามชุดเท่าไรนี่
พันสองค่ะอุ้ยคน
โอเคครับ เดี๋ยวสแกน
เต
แก้มเพิ่นมามา
จ่าย
ง
ลุยลุยดีถึงแม่น
โอเค เดี๋ยวอันครบอันนี้ก่อนเดี๋ยวโอนให้
เดี๋ยวได้ไหมอีกนาทีกว่าครับ
จ้า
นี่นะครับ ลูกไฮโซกเด้อพี่น้องเด้อ
แม่เจะ เราจะเครื่องไปเจะอยู่นี่แต่มันเอาอีก
บอพอแล้ว น้องให้โชคครับเป่งเต็งให้แม่ๆทุกคนถูกด้วยกันนะครับ
เฮ้ยผู้ชายให้โชคกันเด้อพี่น้อง
มันบ่กินนมสิ
ถูกให้โชคแล้ว
น้อง
ว่าคอมันก็บ่แข็ง
เอาเด็กหน่อยเนาะ
อืม มันนอกไว้ข้ออ่อน เอาคนละอัน
เดี๋ยวแม่ยังก็จะมาเอาเงินสุดท้ายก็ได้
ครับ
โอ้โห เตง
แทบช็อกเลยเต็ม
มันคือมีแต่ผู้ให้แท้ล่ะผู้ฮ้อนบ่แม่น
มันแม่นออกเบิดและติอ๋อ
เอออ่าเราย่างไปเราก็ออกเบิดคือเก่าล่ะเราได้ล้างหน้าเช็ดใหม่แต่งหน้าตอนแลงคือเก่าล่ะพี่
เอื้อยค่ะนี่
คุณพี่สาวเพชรสองขา
พอลูกแล้วกัน อิ่มเด็บบัดนี้
ครับผมครับกินครับอ้ายครับนะครับ ในช่วงนี้ก็แล้วกันพี่น้องครับผมอะในช่วงกินข้าวเว้าพื้นคนนะครับพี่น้องครับว่าสิโดนเว้าพื้นไผหลายคนเลยพี่น้องครับ
อืม
หลายคนหลายคนมากความมากมายพี่น้องจ๋า
สุดยอดเลยนั่นสุดยอดเลยเสียงก็ดี
คลิปนี้พ่อพ่อเด้อฝากไปถึงอุ้มอิ่มข้าวกระแสน้ำ
เป็นหยัง เออ
ป๊าด
เป็นหยัง
อำแอมสวยเหมือน AI
เออ
พระเอกวัดอาจจะดู อัน AI อาจจะหล่ออันเกินไปพันอ้าว
โอ๊ย เอา
เบิ้งก็คือเด้ออุ้มอิ่มเจ้าต้องแก้ไขข่อยข่าวเรียนด่วนครับทุกคนอยังในจังหวะข่อยบ่คือ
เออเออ เออ
AI ข่อยรอก็ AI กระดอกปาดโทเจอกันเลย
เออ
อุ้มอิ่มข่าวกระแสเจอกัน
เออถามป๋าก่อน ป๋าคือเฮ็ดหน้าจั่งซั้นป๋าพี่วัดกับ AI อันไหนหล่อกว่ากัน
ก็ต้องต้องมาแน่นอนอยู่แล้ว
AI เหรอ
แน่นอนคือ
AI
เอาอ้ายเอา และ
อ่ะคลิปนี้ฝากทุกคนกันแล้วกันครับ เรามีงานวันนี้เดินขบวนเย็นนี้
พรุ่งนี้ด้วย
งานร้อยหกสิบปี
อ้ายเบิดฮอดสิ้นเดือนเลยเอา
มหาสารคาม
เออ
นะครับ เสร็จจากคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บวัดสิบดลก็สิมานอนนี่แหละ The Boss Train เพราะว่ามีซ้อมตอนเที่ยง
ครับเตียง
กับไลฟ์สด EP ที่ 7 EP พิเศษ มีศิลปินวัฒน์ ศิวดล แล้วก็แม่นกน้อยรับเชิญกับบอยสิริชัย
ว้าว
ใจเกินร้อยนะครับ วันที่ 23ด้วยพี่น้องเสร็จปุ๊บ30 เรามีไลฟ์ฝากน้ำแนกันแล้วกันครับ
มีตติงเหรอ
live meeting แฟนคลับแฟนเพลงโต๊ะบัตรราคา 3,500 บาทนะครับใกล้สิเต็มแล้วฝากจองนะพี่น้องเด้อจะเจอกันอ่าโน่นนี่นั่นพี่น้องแบบ
ใช่
meeting กันปาร์ตี้เสร็จปุ๊บ31
อืม
เราสองศิลปินอ่าเต้าเต้าหยือกับเต้าวัดนะครับ เจอกันกับศิลปิน
เออ
เจอกันอ่ะเตะบอลกันกุศลที่อ่าหนองบัวลำภูนะครับ
หนองบัวลำภู ว้าว
มีทั้งเต้าหยองดิ
ว่า
กองหนากับเต้าหยองแน่นี้
กองน่ะ บ่แม่นสิไปกองอ้อเยาะอยู่ ในสัตว์
ยานอยูฝากติดตามแล้วกันแล้วกันครับ แล้วก็วันที่หนึ่งไลฟ์สดกับนกพงศกร
นี
นะครับ แล้วเจอกันครับ
่
บ๊ายบายทุกค
ว้าว เต
น
ง
ปัง.